ชีวิตมันวุ่นวายกินเมนูง่ายๆแล้วกันนะคะ เอากระเทียมที่มีเหลืออยู่ในร้านเออในร้านว่ะในบ้านว่ะ หอมแดงนะคะพริกขี้หนูมีเท่านี้ จะทำเป็นน้ำพริกชอบอะไรที่มันดูจี๊ดจ๊าดหน่อยเนาะถ้าเป็นต่างจังหวัดเขาอาจจะย่างเนาะก็จะใส่น้ำสักนิดนึงนะให้มันไม่แห้งมากอ่ะพี่บอยเนี่ยใช้นี้เพราะว่ามีเท่านี้คือเป็นคนที่นิสัยไม่ค่อยดี ไปตลาดก็ไม่ค่อยชอบซื้ออะไรชอบเก็บของในตู้เย็นมาทำอ่ะบางทีเราไปตลาดก็ซื้อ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 อันนั้นซื้ออันนี้ซื้ออันนู้นซื้ออันนู้นซื้ออันนี้ซื้ออันนั้นซื้อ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 ไว้แล้วก็คิดว่าเออเดี๋ยววันนึงจะได้ใช้ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่าบางทีงานเยอะกินข้าวนอกบ้าน มีภาระ อ่ะว่ากันไปก็ไม่ได้ทำ พอเข้าครัวทีอ้าวของกูเหลือพริกจะเน่าอ้าวอย่างนี้นี่เราก็จะคั่วเข้าไปนะคะ เป็นเมนูที่พี่บอยว่าง่ายแสนง่ายอ่ะแล้วก็เอาจริงไหมเป็นเมนูที่ เลี้ยงให้พวกเราเติบโตมาได้โดยเฉพาะคนต่างจังหวัดเมนูนี้พี่บอยก็ไม่ค่อยได้กินหรอกบ้านพี่บอยไม่ค่อยทำเมนูนี้แต่ว่าบ้านเพื่อนพี่บอยอ่ะ แม่เพื่อนอ่ะทำให้กินตอนเด็กๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเมนูที่ง่ายแล้วอร่อยบางบ้านเนี่ย เขามีฐานะเนาะเขาเอาปลาทู เนาะเขาเอาปลาน้ำจืดก็ได้ค่ะปลานิลปลาตะเพียนเนี่ยไปย่างไฟให้สุกเนาะแล้วก็แกะใส่ลงไปมันเรียกว่าน้ำพริกขี้กาอ่าแต่พี่บอยเนี่ยจะเป็นสูตรแบบ โบราณโบราณเอาตรงเออเนี่ยเอาง่ายๆอ่ะ มีอะไรกินอย่างนั้นเอาไปเสริมรสในเมนในสำรับเมนูเราใช่ไหมบางทีในเมนูบ้านเราเนี่ยอาจจะมีสำรับแบบผัดผัก อ่าหรือใดๆก็แล้วแต่แต่พี่บอยเนี่ยก็จะวันนี้จะทำหลายเมนูนะหนึ่งในเมนูที่จะต้องอยู่ในสำรับของพี่บอยวันนี้ก็คือน้ำพริกขี้กา ก็คือเอาหอมแดงนะนะ กระเทียมนะ พริกแล้วแต่เลยอันนี้ใช้พริกขี้หนูสวนนะคะพริกขี้หนูสวนเมืองนนท์ค่ะเพราะซื้อมาจากสวนเมืองนนท์จริงๆพริกขี้หนูสวนหอมมากตอนนี้โทษจะบอกว่า
โอ้ยหอมแล้ว
หอมที่สุดหอมแบบ เนี่ยเนี่ยเอาให้ยมนะเจ้าเท่ากับคั่วนะเจ้าเท่าใส่น้ำนะเจ้าเท่ากับคั่วคั่วคือกระเทียมคือหอมแดงมันยมเจ้าแต่ตัวนี้หอมขนาดเจ้าเอายมให้มันดำๆหน่อยนะมันจะสีมันจะเหมาะแล้วเวลาตำออกมาแล้วมันจะงามเจ้าบางทีเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เตาถ่านก็ได้ย่างไฟนะแต่พี่บอยว่าอันนี้มันง่ายกว่า เนี่ยเอาอีกหน่อยนึงเดี๋ยวพอแล้วนะเอาขึ้น มันจะเป็นเมนูที่ง่าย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 แสนง่ายสำหรับคนที่ชอบกินน้ำพริกเพราะว่าถ้ากินน้ำพริกสิจ้าก็จะได้สวยแบบแม่บอยได้ไงสวยแบบนี้สวยแบบมีพุงสวยแบบภารตะอย่างเงี้ยเออเออดีนะคำนี้สวยแบบภารตะ
สวยแบบพาราตะ ยังไงนะสวยแบบพาราตะ
ใช่ไหม นี่ไงเราต้องแบบมีมีสะโพกแล้วก็มีพุงอย่างเงี้ยเด้งดึงเด้งดึงเนี่ย วันนี้พี่บอยใช้ครกใหญ่ค่ะ ใช้ครกใหญ่นะคะใช้สากใหญ่ๆเลย นี่ยังไม่ทันทำอะไรเลยหอมแล้ววะ จริงๆแล้ววิธีการทำมันง่ายแสนง่ายนะ เนี่ยแล้วก็ตำ จริงๆแทบจะไม่ต้องใช้ตำเลยใช้บี้ก็ได้มันจะไม่มันจะไม่แข็งแล้วไง มันโดนความร้อนมันก็น่วมแล้ว หอมแดงเนี่ยถ้าคนทำกับข้าวเป็นเนี่ยโอ้ยข้าวหอมแดงมาทำวัตถุดิบเยอะแยะเลยนะบางคนเอาไปผัดทางใต้เนี่ยเขาเอาไปผัดเอาหอมแดงไปผัดกับหมู เขาเรียกหมูโคะหมูโคหมูโคะอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะก็อร่อยเนาะ เนี่ยกระเทียมเราพอจะบุ เนี่ยปัญหาของการ
รู้เรื่อง
ปัญหาของ แปลว่ากับข้าวเรารสชาติถึงแล้วไง อืมถึงจามไง
ถึงจาม
อืม ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็คือมะนาวเก็บจากสวนหลังบ้านมาเลยไง ได้ไหมล่ะ บางคนน่ะดูคลิปฉันแล้วบอกว่าหุ้ยขอบคุณนะพี่บอยแบบเป็นแรงบันดาลใจในการทำให้หนูอยากจะกลับไปทำกับข้าวหรือว่าอยากจะเข้าครัวเพราะพี่บอยเป็นคนทำอะไรง่ายๆจริงๆแล้วอ่ะ ชีวิตเราแม่งแบบ ไม่ต้องอะไรเยอะนะพี่บอยว่า <laughs> ก็คือทำอะไรง่ายๆไปแหละโอ้ถ้าอยู่บ้านตราดนะเธอเอาปลามาทอดนะแล้วไม่ซีฟู้ดนะ
อือหือ
เราก็ไม่ต้องซีฟู้ดก็ได้ไงเอากินกับน้ำพริกขี้กาอย่างเงี้ยตลาดบ้านเราค่ะ น้ำปลาดีน้ำปลาคุณภาพนะคะน้ำปลาอร่อยสง่าก็คือน้ำปลาตาสามกระต่ายค่ะที่บอยทำกับข้าวเนี่ยจะไม่ใส่ชูรสเลยบางคนบอกว่าแม่บอยพูดแบบนี้เดี๋ยวสปอนชูรสสปอนผงนัวสปอน ผงปรุงรสเขาไม่เข้านะเข้าก็ใส่ เข้าก็ใส่แต่ทำเองไม่ใส่เอออันนี้ง่ายป่ะเป็นคนตรงไปตรงมาเออเข้าก็ใส่แต่ถ้าเกิดสมมติให้ใส่ไม่ใส่ไง
เออจบ
อร่อย แต่ไม่บ่อยว่า เพิ่มความนัวด้วยอันนี้ดีกว่า
น้ำตาลปี๊บและน้ำตาล
น้ำตาลปี๊บมันจะช่วยให้รสชาติมันละมุนขึ้นนะพี่บอยว่า
ละมุนขึ้น
อืม
น้ำตาลทรายอะไร
มันก็ไม่ได้หวานแหลมน้ำตาลปี๊บหวานนุ่ม บางบ้านเขาตำเนี่ยเขาจะตำแบบโอ้โหครกใหญ่ๆนะอันนี้แม่บอยตำครกแบบกระปิกระเปียกกระปุกกระปุก
จบ
น้ำพริกขี้กาแบบกินคนเดียวอ่ะ กินหนึ่งหนึ่งถึงสองคนน่ะสีจะไม่ค่อยสวยเพราะว่าเก็บของเหลือในตู้เย็นถ้าเกิดสมมติเราตั้งใจซื้อมาทำเมนูนี้จริงๆอ่ะต้องใช้พริกจินดาพริกหยวกอย่างเงี้ยให้มันเขียวสดๆให้มันแดงสดๆนึกออกปะ อืม
กินง่ายๆในตู้มีอะไร
กินง่ายๆพอค่ะกินแล้วก็กินกินแล้วก็ทิ้งในตู้มีอะไรก็เก็บมาค่ะอย่าไปทิ้งเสียดายนะคะ